วิธีการมีหูทิพย์ตาทิพย์รู้อนาคตทำอย่างไรคะ ซึ่งจิตเป็นทิพย์รู้อนาคตเนี่ยค่ะก็เบื้องต้นคือการ
รู้หมดอ่ะ
ทำกรรมฐานใช่ไหมคะ
รู้ไปหมดละถ้าฝึกจริงๆอ่ะรู้